สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet และ Oppo
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคน
ครับ
OverclockZoneTV
ครับ
ในช่วงอะไรครับคุณนัส
ในช่วงของแกะกล่อง ข่าว ไม่ใช่
แกะข่าว
เล่าข่าว
ถูกครับ
<laughs> ในช่วงของ IT News
หรือว่า News Update
ถูกต้องครับ
กับพวกเราสองคนผมนายอั๊ยซ์
ผมสรัญยู
จ้าจ้านะ
ผม
ไม่ใช่
นัทมิสเตอรี่ครับก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับพวกเราสองคน
ครับ ครับ
นะครับ ก็อยู่กันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์
และทุกๆวันครับ
ครับผมทุกๆวันก็จะเจอหน้าพวกเรานี่แหละ
เราจะอยู่ตลอดไปครับ
ใช่ครับ
ไม่มีทางครับ
ไม่มีอะไรที่จะมาล้มเราได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะจ้างณเดชน์หรือ
แน่นอนครับ
หมากปรินมาหรือใครก็แล้วแต่
ถามว่าลบได้ไหม
ไม่ได้แน่นอน
ไม่มีทางครับ
ไม่มีทางที่จะเอาเราออกไป
เราเนี่ยไม่มีทางที่จะอยู่ต่อได้ครับ
อ๋อคิดว่าเราไม่มีทางที่จะเอาเขามาที่รายการเรา
เออ เขาไม่มีทางมาอยู่แล้วครับ
<laughs> นะครับ ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับผม
นะครับ มาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า ข่าวแรกเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Apple
ครับ
นะครับ Apple เนี่ย เขาเอามาบอกว่าเขามีเครื่อง Computer ที่สตีฟ จ็อบส์เขาใช้ในช่วงยุคแรกๆ
มันคือ
มันคือ Apple I
Apple One
Apple One
ครับ
<laughs> เมื่อกี้ผมไม่ได้มุก ผมเอาจริงๆ
อันนี้ไม่รู้จริงหรือว่า
ผมไม่รู้จริงๆ ผมก็เรียก Apple I เพราะเขา I มาตลอด
ครับบางทีมันอาจจะเป็นตัว
ก็
L ก็ได้ครับ
นะครับ ก็ Apple One นั่นเอง เครื่องที่สตีฟ จ็อบส์แล้วก็สตีฟ
นี่จริงนี่เรื่องจริงเนี่ย
<laughs> สตีฟ วอชเนี่ย
ครับผม
นะครับ คู่หูของเขาได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาในบ้านหลังหนึ่งเมื่อปี
อืม
1976
อืม
นะครับ เขาก็ได้สร้างไม่ใช่สร้างดิ เขาได้ทำการต่อหรือ คิดค้นอ่ะ
คิดค้นดีกว่า หรือว่าประดิษฐ์
ประดิษฐ์
สิ่งหนึ่งขึ้นมา
เป็นเครื่อง Computer หนึ่งเครื่อง
ซึ่งเขาเรียกว่า Computer
ถูกต้องนะครับ แล้วก็ใช้งานในช่วงนั้น
ใช่ครับ
จนระยะเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็เป็นของเก่าเก็บ
เป็นของที่โอ้ น่าสะสม ใครมีอยู่ถือว่าเท่เจ๋งเหมือนเป็นต้นกำเนิดของยุค
ใช่
Computer ช่วงแรกๆ
ถูกต้องนะครับ ซึ่ง เขาเนี่ยได้ออกมาประมูลนะครับ เอาของเก่าเนี่ยออกมาประมูลกันใน ช่วง เดือนพฤศจิกายนปีก่อนนู้น
ครับ
นะครับในราคาอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าดอลลาร์ ประมูลกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยมีไอคนที่ประมูลเนี่ย เขาได้เอาไปเขาเรียกอะไรนะ
ปัดฝุ่น
บัตรฝุ่น
overhaul ไปขัดใหม่ไม่เกี่ยวเลย
เอาไป renovate
renovate ใหม่
เพื่อให้มันใช้งานได้
กลับมาใช้งานได้ปกติ
กลับมาใช้งานได้ที่ดี
ก็แค่เสียบสายเส้นเดียวนั่นแหละครับ
<laughs> เสียบสาย AC เข้าไป
ทุย
กด Open เลย
เรียบร้อย
จากนั้นจนถึงวันนี้เขาได้เอามาประมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับประมูลอีกครั้งหนึ่งในสภาพที่ใช้งานได้จริงๆเนี่ย
ทำ เป็นปกติ
คุณรู้ได้ไหมว่ามันขายออกไปในราคาเท่าไหร่จากครั้งก่อนเนี่ย 300,000 กว่าดอลลาร์
คราวนี้เท่าไหร่
ครั้งนี้เนี่ย ก็เบาๆเหนาะๆไป 671,400 ดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห
หรือถ้าเปรียบเทียบเป็น iPad เนี่ย กับราคา iPad mini เนี่ยก็ราวๆประมาณ iPad ประมาณ 2,041 เครื่อง
โอ้ยเล็กๆ
เบาๆ 2,041 เครื่องเท่านั้นเอง
ถามหน่อยเถอะว่าถ้าเกิดมีตังเนี่ยถ้าคุณมีตังเนี่ย
อืม อืมอืมอืม อืม
ที่จะซื้อได้เนี่ย <coughs> เอา iPad mini
อืม
2,000 เครื่องหรือ
อืม
จะเอา Apple One Apple I เนี่ย กี่เอาอะไร
Apple วันเลยอันมันอันเดียวกัน
อ๋อ
เออ
จะเอาอะไร Apple I กับ iPad mini 2,000 เครื่อง
เออ
ถามตัวเอง
ก็ต้องลองดู iPad mini 2,000 กว่าเครื่อง 2,041 เครื่อง
เป็นผมตอบแบบไม่คิดเลยอะ
ว่า
iPad mini
<laughs> ก็การประมูลอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่กรุง
ดารุราน
โลออน
กรุงอะไรนะ
<laughs> กรุงโลออน
อะไรอ่ะ
โคโลน ไม่น่า
เอา ช่วยเขานิดนึง
ข้ามมันไปดีกว่า นะครับก็ราคาประมูลอยู่เบาๆ 670,000 กว่าดอลลาร์สหรัฐ
สิวสิว
ไปบวกกันเอาเองว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่
ใช่
นะครับก็เขาเรียกว่ามันเป็น ของเก่าเก็บแหละ
ครับ
มันมีที่มาที่ไปมีลายเซ็นของ สตีฟ วอชเนีย
ฮะ สตีฟ วอชเนีย
ครับผม
อยู่ที่เมนบอร์ด
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Apple ที่เราเอามาเล่ากัน
ครับ หมดยัง
หมด
ทั้งหมดแล้วมาเรื่องราวของผมเลยครับ
ครับ
เป็นเรื่องราวที่ LG
ค่ะ
ออกมาบอกว่า
ว่า
เฮ้ย ตัว Nexus 5 เนี่ย
5
Nexus 5 เนี่ย
5
ไม่ได้ทำนะ
ครับ
LG ไม่ทำนะแต่บอกอีกว่า
นะ ว่า
สนใจนะ
นะ
กับแท็บเล็ต นะ
นะ
อะไรวะ
<laughs>
เขาบอกว่า LG เนี่ยเขาบอกว่าไม่ทำนะไม่ใช่เขานะ
ครับ
ตัว Nexus 5 เนี่ย
อืม
แต่จะทำแท็บเล็ตแทน
อ๋อคือก่อนหน้านี้มันมี Nexus 4 ออกมา
ใช่ Nexus 4 เนี่ยเป็นที่ฮือฮาพอสมควรสำหรับ
อืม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 
LG
ครับ
แต่จริงๆแล้วก็ ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืมอืมอืม
เสียงจะแตกทำไม ใส่เอฟเฟกต์ตลอด
<laughs> อันนี้เอฟเฟกต์ตัวเอง
เอฟเฟกต์ตัวเอง
พกมาเองนะ
ใช่ครับ
อันนี้ลักษณะทำเองกินเองนะฮะ
อะไรนะ
ลักษณะทำเองกินเอง
ครับผมไม่ต้องมีใครช่วย
เออแล้วก็ ไปต่อไม่ได้เลยทีเดียว
ก็อย่างที่ว่ากันแหละครับว่า
ครับ
คือตอนแรกเนี่ยมีข่าวลือออกมาว่า LG จะทำ Nexus ต่อ
อืม
ซึ่งรุ่นที่ออกมาบอกคือเป็น Nexus 5
Nexus 5 นี่
แต่ LG บอกว่าไม่ทำละ
อืม
ไม่ทำละ
อืม
เพราะว่า
เขาไปสนใจอย่างอื่นแทน
ใช่เขามองกลับไปมองว่าตลาดแท็บเล็ตเนี่ยน่าสนใจกว่า
อืมอืมอืม
นะฮะ ก็ได้ลองทดลองอะไรบางอย่างอยู่นะหลังจากที่ เนี่ยครับ
ฮะ
เคยได้ลองทำแท็บเล็ตมาบ้างแล้วแล้วก็พวก
ครับครับ
Hybrid PC
อืม
ที่ใช้ Windows 8
อืม
ก็แน่นอนนะครับเขาคงบอกเขาคงไม่ทำจริงนั่นแหละ
อืม
Nexus 5
นะครับก็เขาเอามาพูดสักขนาดนี้แล้ว
ก็
น่าจะเห็นได้ยากแล้วล่ะ
แต่ก็ไม่แน่ก็อย่างที่ว่าเนาะ
อืม
มัน Nexus 4 ยังไม่ค่อยนี่เลย
ใช่ใช่นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวจากทาง The Verge
แต่เพื่อนผมซื้อมาใช้นะคนหนึ่ง
อ่า เพื่อนผมก็มี
เจ๋งเลยแหละ
ครับ
เพื่อนคุณมีกี่เครื่อง เพื่อนผมคนหนึ่งซื้อ Nexus 4 มา4 เครื่อง
คนเดียว
คนเดียวเลย ซื้อมาทำไมอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เขาคิดว่า Nexus 4 เป็นฝาอิชิตันหรือยังไง
เขาบอกว่าซื้อมาเครื่องนึงใช้เครื่องนึงเป็นอะไรอีก3
อ๋อ
เครื่อง เขาบอกมันพังง่าย
อ๋อ เอ้ยเป็นความคิดที่เข้าท่ามากเลยนะ อืม
คิดไปได้
หมดยัง
หมดแล้ว
อ๋อ ก็มาที่ข่าวต่อไปกันบ้างนะครับเป็นเรื่องราวของ
ครับ
Google Glass นะครับ Google Glass เนี่ยก่อนหน้านี้เราก็ได้พูดถึงตัว Google Glass ไปหลายครั้งแล้ว
แก้วเหรอแก้ว Google เหรอ
แก้ว Google
Google ทำแก้วด้วยเหรอ
ไม่ใช่ แว่นของ Google
อ๋อ
ซึ่งมันมีความพิเศษอยู่ในนั้นเป็นอย่างมากซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแว่นไฮเทคเลยล่ะ
ครับ ครับ
สักพักหนึ่งก็แว่นไฮเตอร์
ใช่จะขาวจั๊วะเลย
เล่นจังเลยมุกเนี้ย นะครับเราก็ได้ออกมาบอกมาตลอดว่าเขามีการพัฒนาไปถึงไหนมีอะไรเพิ่มเติมไปในแว่นบ้างนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะทำอะไรไม่ได้มากกับแว่น
ครับ
นะครับตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาเพิ่มฟีเจอร์หนึ่งเข้าไป
คือ
คือฟีเจอร์ของเบราว์เซอร์ ซ่อนไว้ในแว่น
คงจะใช้เป็น ผมว่านะ Google Glass เนี่ย
ฮะ
จะใช้เบราว์เซอร์ IE แน่เลย
ไม่ใช่
หรือไม่ก็ Safari อะแน่เลย
ไปกันใหญ่ ฟีเจอร์นี้เนี่ยก็หลุดออกมาแล้วนะครับแต่ว่าการใช้งานยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับก็สำหรับผู้เชี่ยวชาญทางด้านแฮกของ
ครับ อืม
Android เนี่ยก็จะทราบดีว่าการแก้ไขเนี่ยมันอยู่ที่จุดไหน
อืม
นะครับเขาก็จะพยายามแก้ไขข้อมูลต่างๆให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ถ้ามันมีอยู่ในแว่นจริงๆเนี่ยมันก็จะใช้งานได้แบบดีขึ้น
มันก็จะครอบคลุมการใช้งานมากยิ่งขึ้น
ครอบคลุม ถูกต้อง
ใช่ฮะ
นะครับนอกจากนี้เนี่ยGoogle Glass นะครับมีฟีเจอร์หลายหลายหลายตัวที่ยังไม่เสร็จดี
ครับผม
นะครับแต่ที่เราเอามาพูดก็จะเป็นในเรื่องของเว็บเบราว์เซอร์
อ่า
นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่า สามารถเรียกการใช้งานด้วยคำสั่ง OK Glass
โอเค Glass
ในทุกที่ที่ใช้งานรวมไปถึง
ครับ
วิดีโอด้วย
อ่าฮะ
นะครับก็จะมีโหมดป้องกันภาพสั่นไหวด้วย
เขาเรียกว่า Video Stabilization Mode
นั่นแหละ
ก็เหมือนกล้องนะครับ กล้องทั่วไปจะมีโหมดการกันสั่น
ใช่ ต้อง กันสั่นนะครับแล้วก็จะมีโหมดกระพริบตาเพื่อถ่ายภาพปิ๊บปิ๊บ นะครับเหมือนหนังอะไรนะผมจำไม่ได้ละ ที่เอาคอนแทคเลนส์ใส่ตาแล้วกระพริบ
ไอรอนแมน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ เดี๋ยวค่อยไปนึกดีกว่าเดี๋ยวผมนอนไม่หลับ
ครับ
ไอ้นั่นน่ะทอมครูซอ่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อ Mission
นั่นแหละนะครับเขาก็กระพริบตาปุ๊บเป็นการถ่ายภาพอ่ะ
อ๋ออ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้วภาคล่าสุดด้วยนะ
เขาก็เอาอันนั้นมาใส่ในแว่น Google Glass
อ๋อ
จริงๆไม่ใช่เขาคิดค้นในแบบของเขา
อ๋อตกลงใครลอกใคร
นะครับ
หนังลอกหรือว่า
ไม่รู้
เอ๊ะหนังลอกป่ะ
ไม่ลอกนะ
ไม่น่าเล่น
ก็สำหรับการใช้งานของ Google Glass นะครับถ้าสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะ
ครับ
ออกมาวางขายให้เราได้ใช้งานอย่างแน่นอนแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์อยู่ในช่วงของการพัฒนา
อือฮึอือฮึ ปรับปรุง
ปรับปรุงเราก็เอามาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับว่าเขาได้ใส่ฟีเจอร์อะไรเข้าไปบ้างแล้ว
เปลี่ยนแปลง ครับ
นะครับก็ถือว่า ในอนาคตน่าสนใจนะสำหรับ Google Glass
ครับ
โอเคนะครับ
จบไหม
จบครับ
อ่ะต่อมาเลย
ครับผม
หลังจากที่ทาง Google
ครับ
กับ Microsoft
ครับ
มีปัญหากันอยู่ระยะหนึ่ง
ฮะ
ในเรื่องของ การที่Microsoft Windows Phone เนี่ย
อืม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 
พยายามจะปรับปรุงแอปตัวหนึ่งคือ YouTube
อืม อืมอืมอืม
ให้ใช้ในสมาร์ทโฟนหรือว่า ไอ้ที่มันเป็น Windows อะไรทั้งหลาย Windows 8 เนี่ย
Windows 8 อ่า
ตอนนั้นเขามีปัญหากัน
อืม ครับ
ว่าเฮ้ย Microsoft ไม่ยอมใส่ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกรอบโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยให้ Google Google ก็บอกว่า
อ่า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 
ประมาณเนี้ย แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ไอ้อันแรกก็ถูกแล้ว
เออ
Google บอกว่า Microsoft ไม่ยอมใส่โฆษณาให้
อ่า
อ่า
คือเขาต้องการที่จะให้มีโฆษณาในแอปของ YouTube ใน Windows Phone อืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่แต่ Microsoft ไม่ยอมใส่ให้
ไม่ใส่ให้
แล้วก็ Microsoft ก็บอกว่า Google เนี่ย
อืม
ไม่ปล่อย API ให้ในการที่
อืม
transfer ข้อมูลวิดีโอ
อืม
แถมไอ้อย่างนึงก็คือ Microsoft ดันไปปล่อยให้มีการดาวน์โหลดฟรีด้วย
ก็คือสามารถดาวน์โหลดได้เต็มที่เลย
ถูก Google ไม่พอใจครับ
อ่า อืม
แต่ตอนนี้ไม่รู้ไปทำกันอีท่าไหน
อืม
อาจจะเรียกกันไปคุยในห้องน้ำนะครับว่าเฮ้ย
อืมอืมอืม
ยูอ่ะ
อืม
อู้สุดยอดเลย
<laughs>
อะไรวะ
คือเขาไปเที่ยวที่ผับผับหนึ่ง
ไปเจอกันที่ดิฟเฟอร์พัทยาครับ
เออ
ทีนี้ปุ๊บไปเจอในห้องน้ำ
เมาซะ
ได้ที่กอดคอกันเลยทีนี้
โอ้อย่างนี้เลย <laughs> ไม่ใช่
เตรียมบูมบูมคู่ นี่จับมือเลยทีนี้
อ๋อซึ่งทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแทบจะไม่ถูกคอกันเลย
ไม่โหไม่ได้เลยนะ Google กับ Microsoft เนี่ย
อืมอืมอืม อืมอืม
ตอนนี้ครับหลังจากที่บูมคาห้องน้ำกันไปเสร็จแล้วนะฮะ
อืม ก็สานสัมพันธ์กันอย่างดีเลย
ใช่
นะครับ
พอออกมายืนหน้าดิฟเฟอร์ปุ๊บ
แน่นแฟ้นเลย
แน่นแฟ้นเลยครับ
นะฮะ
ก็เลยปล่อยให้ทาง Google ก็เลยยอมให้
ทำ
Microsoft เนี่ยทำแอปต่อ แล้ว Microsoft ก็ยอมให้
มีแอปโฆษณา
มี แอปโฆษณาในแอป YouTube ของ Windows Phone ละ Windows 8 นั่นแหละ
อ่าอ่าอ่าอืม อืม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  อืม
ก็จบไปสำหรับ ข้อวิวาท
อืม
ระหว่าง Google กับ Microsoft
ครับก็ตอนนี้
ตกลงแล้วยอมกันด้วยดี
ก็คือเขาก็จับมือกันแน่นแฟ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม อาจจะบีบกันแน่นอยู่นะ ใครจะไปรู้
ครับก็เป็นข่าวจากทาง Engadget
ก็ว่าไปนั่น
นะครับ อีกข่าวหนึ่งเป็นเรื่องราวของ Samsung นะครับผมจะพูดถึง
Samsung
Samsung Galaxy S4
ครับผม
ที่ผ่านมานี่ก็เป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างยิ่งนะครับได้รับความสนใจในบ้านเราเป็นอย่างมาก
จ้ะ มาก
นะครับจะสังเกตเห็นได้จาก YouTube ของเรานะครับยอดวิวถล่มทลายนะครับ 80,000 ฝ่าแล้วตอนนี้
นี่พูดทุกเทปเลยนะเนี่ย
<laughs> คือโปรโมทให้เว็บโปรโมทให้เว็บ
อัน โอ้โหสุดๆอะ
โปรโมทให้เว็บนะครับ
เทปข่าวมาเทปนี้พูดทุกเทปเลยนะ
ถ้ามี Samsung S4 นี่ต้องพูดนะครับ
ถูกเราไม่ได้อยู่ด้วยไง
<laughs>
ใส่ยับเลยกี่วิวแล้วตอนนี้กี่หมื่นละ
80,000 ฝ่าแล้ว
80,000แล้วฮะโอ้โห
ฮะ ก็พยายามดันๆให้มันถึงแสนกันนะครับ
ก็ของเขาเองคนเดียวก็ 6-7 หมื่นแล้ว
<laughs> นางปั๊มทั้งวัน
นั่งปั๊มเปลี่ยน IP ปั๊มเปลี่ยน IP ปั๊ม
อาศัยเมื่อก่อนเป็นเด็กปตทไง
ทำไมอ่ะ
เด็กปั๊ม
อ๋อ
เล่นจังเลย ก็เรื่องราวของ Samsung Galaxy S4 นะครับตอนนี้เนี่ยไม่ต้องเดากันแล้วว่ามินิจะมาไหม
ครับ มาไหม
มาแน่นอนเลยล่ะ
เพราะอะไร
คือก่อนหน้านี้เนี่ยการที่จะมีโทรศัพท์รุ่นใหม่หลุดออกมาเนี่ยจะต้องลุ้นจากมีข้อมูลจากอันตูตู้บ้างแหละภาพหลุดบ้างแหละอะไรบ้างแหละ
อืม
แต่อันนี้เนี่ยไม่ต้องพึ่งอันตูตู้หรือพึ่งภาพหลุดจากเว็บต่างๆจาก
ถูก
Samsung เลยครับ
เว็บซัมซุงเลยแหละ
ใช่คือมันเป็น ภาพหลุดไม่ใช่ภาพหลุดแหละเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแคตตาล็อกอ่ะ
คือมันอยู่ในโซนของ Content and Service App
ของ Samsung ทางเว็บไซต์ Samsung เองเลย
ใช่
นะครับก็เป็นเว็บไซต์ที่มาจากทางฝั่งของ UK หรือสหราชอาณาจักรนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับก็ไปอยู่ในหมวดของที่คุณไอซ์บอกเมื่อสักครู่นี่แหละนะ ครับ
Content and Service App
ใช่ว่ามันมี Samsung Galaxy S4 หรือ S4 mini
S4 mini
อยู่ในนั้นแล้วก็เป็นที่แน่นอนว่าผมว่ามันออกมาแน่นอนนะครับเขาคงไม่ทำภาพผิดแหละ
S4 ธรรมดาเนี่ยโค้ดของมันคือ GT 9505
ครับอันเนี้ย
มินิจะเป็น GT 9195 นะฮะ
นะครับ
แต่มันแปลงๆที่ว่า อาจจะมีขายเฉพาะฝั่งยุโรปนะ
อ้าวอ้าว
ถ้าเป็นบ้านเรามีขายอยู่แล้วแหละแต่เป็นคงอาจจะเป็นเครื่องหิ้ว หรือ ถ้า Samsung Thailand ใจปั้มก็
ก็น่าจะเอามาเหมือน
น่าจะเอามาขายครับ
S3 mini
ใช่ครับ
นะครับก็อันนี้ก็มาจากทาง Engadget เหมือนกัน
ใช่
นะครับ
เอา แบงค์ซะงั้น เมื่อกี้โทรศัพท์ S4 ใช่ไหม
Dead Air ซะงั้น ครับผม
ต่อมาเลยครับเป็นเรื่องราวของโนเกีย
ครับ
แต่จะเน้นที่โนเกียก็ไม่ดีอะเนาะ
อ่าฮะ
คือมันเป็นเรื่องที่ พลิกวงการโทรศัพท์ประเทศฟินแลนด์พอสมควร
อืม
คุณก็รู้ใช่ไหมว่าฟินแลนด์เขาทำโทรศัพท์อะไร
คือเป็นที่แน่นอนอ่ะฟินแลนด์เนี่ยเขาทำiPhone อย่างแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ครับ iPhone เนี่ยจะออกแบบที่อเมริกาแล้วก็ส่งไปผลิตที่ฟินแลนด์ทุย
ไม่ใช่ฟินแลนด์เนี่ยคือ ถ้าพูดถึงโนเกีย
อืม
ก็จะรู้ว่ามาจากฟินแลนด์
ฟินแลนด์
เหมือนกับเขาเรียกอะไรเป็น
ใช่ครับ
เออนั่นแหละ
เออนั่นแหละอะไรวะ
<laughs> ช่างมันเถอะ
ช่างมัน
อ่า
อย่างที่บอกไปครับถึงแม้ว่าฟินแลนด์จะเป็นประเทศที่ เป็นผู้ให้กำเนิดหรือว่าเป็นผู้สร้าง
โนเกียขึ้นมาครับ
โนเกียขึ้นมา แต่ณปีนี้ณตอนนี้ครับ
อืมอืม
กว่า 36% ของการขายโทรศัพท์ในฟินแลนด์เนี่ย
ครับ
เป็นของซัมซุง
อ้าว
และ รองลงมาก็คือเป็นโนเกีย 33% ครับ
อืม
14% คือ Apple
อืม
ที่เหลือคือยี่ห้ออื่น
อันนี้เป็นส่วนแบ่งทางการตลาดในประเทศฟินแลนด์
ใช่ครับ ฟินแลนด์ใช่ที่เหลือก็จะเป็นพวก iMobile มั้งแหละ ไม่เกี่ยวเลย
Oppo
Oppo นะ
อ่า
เออประมาณนั้น
Oppo นี่ดีนะดีเขาท่าเลย
โจ ไฟซิกมายัง
นะครับไฟซิกอย่าง
อันนี้กำลังประกอบ body อยู่ครับ
นะครับ
นะฮะ
ถ้ามาแน่นอน มีพระเอกหน้าหล่อของเว็บ Overclock Zone รีวิวให้แน่นอนนะครับหายห่วงเรื่องนี้
ครับ ครับ นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าโนเกียยอดตกนะ
<laughs> ครับ
โนเกียยอดเท่าเดิมเขาบอกมาอย่างนี้แต่
อืมอืม
ที่เป็นซัมซุงขึ้นมาแซงเนี่ยเป็นเพราะซัมซุงขายดีขึ้น
อืม ก็เป็นที่น่าเป็นห่วงของประเทศเขานะเพราะว่า
เฮ้ยโนเกียไม่ได้ยอดตกนะ
อืมอืม
แต่ซัมซุงเนี่ยยอดขายดีขึ้น
นั่นแหละเขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะผมว่า
ผมถามว่าน่ากลัวเหมือนกันไหมไม่ต่างอะครับ
<laughs>
ไม่ต่างเลย
คือคนเนี่ยคนใช้เนี่ย เขาเปลี่ยนสไตล์ไปแล้วล่ะผมว่าเขาเปลี่ยนสไตล์ไปแล้ว
ใช่ ไปเจอ feature phone อย่างซัมซุงเข้าไปลูกเล่นเพียบ
อืม ใช่
ตรึม
นะครับ อ่ะมาถึงพูดถึงเรื่องราวของสมาร์ทโฟนกันมาเยอะ
ครับ
นะครับผมก็จะขอเปลี่ยนเรื่องบ้าง
จ้ะ
นะครับ ก็เรื่องราวของ iOS และก็ OSX
ไม่ได้ไกลเลย
<laughs> นะครับก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทางทีมคุกนะ
สตีฟคุก
ไม่ใช่ทีมคุกนะครับทำไมเขาไปอยู่คุก
อ๋อ ทำไมอ่ะ
เขานามสกุลคุก
นอนคุก
เขาชอบทำกับข้าว
อ๋อ
เป็นคุก
นึกว่าชอบกินข้าวแดงซะอีก
<laughs> ไม่ใช่ทีมคุกเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็น CEO ของทาง Apple นะครับเขาได้ไปให้สัมภาษณ์ในงานD11 Conference D11 Conference นะครับเขาบอกว่ารายละเอียดของงาน
ครับ D11
WWDC
ครับ
นะครับเป็นการแข่งขันมวยปล้ำที่จะมี The Rock
ใช่แล้วก็มีนาติงครับ
ครับแล้วก็มันจะมี SmackDown
ก็จะมี
เก่าไปไหม
โหน่ะเก่ามากก็จะมีแมนคายโอ้โหนี่โคตรเก่า มี
ไปกันใหญ่
ล็อสจวตด้วย แล้วมาทำไมล็อสจวตมาทำไมอ่ะ
งาน
มันก็เป็นสลิกกีตาร์
มาพร้อมกับสตีฟไวจะบ้างาน WWDC 2013 เนี่ย
เติร์ดเติร์ดเติร์ดมายังไม่จบ
นะครับจะจัดขึ้นก็ ทางคุณทิมคุกเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยแบบแย้มๆว่า
ครับ
ในอนาคตเนี่ย iOS หรือ OSX OSX เนี่ยก็คือเวอร์ชั่นใหม่ของทาง iOS นั่นเอง
ครับ
นะครับ เขาบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยกำลังจะ ออกมาให้ยนโฉมกันนะครับโดย เขาบอกว่าทางจอห์นนี่ลีฟ นะครับรับบทเป็น
จอห์นนี่อีฟ
จอห์นนี่อีฟนะครับ เอ๊ะมีปัญหากับตัว L กับตัว I
จอห์นนี่อีฟ
นะครับรับบทเป็นกุญแจสำคัญในการเชื่อมต่อระหว่างทีมเอาไว้นะครับทำให้
อือฮึ
iOS เวอร์ชันนี้ออกมาได้อย่างที่เขาตั้งความหวังไว้
ใช่
นะครับก็ถือว่า นะ OS ตัวใหม่ของทาง Apple กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับ
แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีก
นอกจากนี้เนี่ยเขายังพูดถึงAndy Cool
SDQ
Eddy Cue นะครับ
ครับ
เขาบอกว่ากำลัง
ต้องแก้ให้ตลอดเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ย
ผมวางบั๊กไว้ให้ไง นะครับ
กูแก้บั๊กตลอดเลย
<laughs> เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทาง Eddy Cue
ครับ
นะครับกำลังยุ่งเหยิงอยู่กับความรับผิดชอบในส่วนของสกอต
Forstall
ที่ลาออกไปเมื่อไม่นานมานี้ที่เราได้เล่าให้ฟังกันนะครับว่าหลายๆอย่างที่น่าสนใจกำลังจะถูกเปิดเผยในงาน
เราเคยพูดไปแล้วใช่
WWDC นี้อย่างแน่นอน
Worldwide Developer Conference
ฮะ ครับผม
ครับ
นี่ไม่ใช่งานมวยปั้มอะไรแต่อย่างใดนะครับ
ไม่ใช่ครับแต่น้าติงไปครับ ไปทำไมครับนะ
ข่าวต่อไปครับ
สืบเนื่องจากที่เราเคยว่ากันไปแล้วนะครับว่า กสทช.
ครับ
นะครับ สั่งให้เครือข่าย 3ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่
ปรับ ลดค่าบริการ 3G ลงไป
15%
15% คือไม่น้อยกว่า 15% กสทช.คืออะไร
ครับ
เราจะไม่พูดแล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องถกเถียงกันมาแรมปี กสทช.
ครับ
อะไรวะ
<laughs>
<laughs> จำได้ว่าเป็นโทรทัศน์ อะไรอ่ะโทรทัศน์
ยัง
ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์นั่นแหละ
ยังไม่รีบข้ามไปอีก
เหมือนฆ่าตัวตาย
<laughs> ก็
ก็นั่นแหละ
เดี๋ยวข่าวนี้เนี่ยเราเคยตั้งประเด็นไว้
ครับ
เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนว่า 3G เนี่ยราคาลดลง 15% ของผู้ให้บริการเนี่ยจะลดลงจริงหรือเปล่า
ครับ ผมพูดเลยนะ คุณนายถากรตันทสิทธิ์เขาเป็นเลขาธิการของกสทช.
ครับ ครับผม
เขาแถลงข่าวไปแล้วครับว่าหลังจากที่หารือกับ3ค่ายยักษ์ใหญ่ไป
อืม อืมอืมอืม
เรื่องการปรับลดค่าบริการ 3G ใน สัญญาณ 2,100 เมกะเฮิรตซ์
ครับผม
ลงไป ให้ไม่น้อยกว่า 15% มีผลตั้งแต่
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วอยากเขาตั้งใจจะให้มีผลตั้งแต่วันที่1มิถุนายนเป็นต้นไป
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งเขาจะใช้อัตราในการเปรียบเทียบเนี่ยอยู่ที่วันที่7ธันวาคม2555 เป็นตัวเปรียบเทียบเพื่อที่จะปรับลดลงไป 15% ทั้งนี้ครับเขาบอกมาแล้วว่าในเรื่องของเสียงหรือว่าสัญญาณการโทรศัพท์เนี่ย
อืม ครับ อืม อืมอืม อืมอืม
97จาก97สตางค์ต่อนาทีนะ
เหลือ
ให้เหลือ82สตางค์
อืม
นะครับ SMS หรือว่า Short Message เนี่ย
ข้อความ ฮะ
จาก1บาท56สตางค์
อืม
เหลือ1บาท33สตางค์ต่อข้อความ
อืม
MMS หรือว่า Multimedia Message ครับ
ครับ
3บาท90 สตางค์เหลือ3บาท32 สตางค์
ครับ
ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตครับ
ครับ
0.33 บาทหรือว่า33
ครับ
สตางค์ต่อเมกะไบต์
ครับ
ให้เหลือแค่28 สตางค์ต่อเมกะไบต์
ครับ
นะครับก็หากทุกๆคนอยากจะเปลี่ยนโครงข่าย
อืม
หรือว่าเปลี่ยนระบบถือแต่อยู่ในสัญญาณเดิมใน
อืมอืมอืม
สมมุติว่าเป็น DTAC ไป DTAC เหมือนเดิมนะครับก็ให้แจ้งหรือว่า
โอนย้ายเงิน
โอนย้ายเงินภายใน 30 วัน
ครับ ครับผม
นะฮะก็ลองหาข้อมูลดูครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจพอสมควร
อืม ครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิทธิ์ของทุกท่านที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือใช้สัญญาณ 3G
ผมอยากให้เราทุกๆคนร่วมมือกันครับ
ครับ
อย่าปล่อยเอาไว้เพราะว่าการที่ปล่อยเอาไว้เนี่ย เหมือนกับว่าเราก็สูญเสียผลประโยชน์ไป
ถูกต้องถูกต้องนะครับ
ครับเงินอย่าคิดว่าเงิน100 บาท
อ่า
หายไปแค่15 บาทแล้วจะไม่มีอะไร
ไม่ได้ไม่ได้
แต่ละคนใช้โทรศัพท์กันเดือนหนึ่ง 400-500นะ
มันเป็นสิทธิ์ของเรา ถูกต้องถูกต้องนะครับ
500 15คูณ5เข้าไป
ใช่
15คูณ2ก็เป็น30 4ก็เป็น60ประมาณ75 บาท
อืม
500หายไป75 บาทนะ
ครับ
ไม่น้อยนะ
ก็โปรนี้เนี่ยแล้วแต่เครือข่ายนะครับว่าเขาพยายามจะปรับเปลี่ยนเมื่อไหร่
ครับ
นะครับโดยทาง ค่ายสีเขียว
ครับ
นะครับเขาได้แจ้งว่าเขาได้ลดแล้วนะครับ
ค่ายสีเขียวนี่คือ
ตั้งแต่ ค่ายสีเขียวสีเขียวหรือสีฟ้า
คู่แข่งกับสีแดงหรือเปล่า
สีเขียว
ไม่ใช่
ค่ายสีเขียวเขาบอกว่าเขาจะลดลงวันที่1มิถุนา
เฮ้ยเราพูดได้สีเขียวอะ
อะไรอะ
เราไม่ได้มีอะไรนี่ก็เป็นสัญญาณจาก ทาง AIS
AIS นะครับ ในวันที่1มิถุนายนนี้
กับ
นะครับ DTAC เขาบอกว่าจะให้เปิดบริการสัปดาห์ที่3ของเดือนมิถุนา
ก็ช่วง กลางเดือนถึงปลายเดือนมิถุนาไปแล้ว
ใช่ครับ
ทรูก็ไปละ
ถูก็
1มิถุนา
1 มิถุนาเหมือนกันนะครับก็ไปลองสอบถามหาข้อมูลกันดูนะครับว่ารายละเอียดส่วนนี้จะเป็นยังไง
ครับอันนี้ก็คือเรื่องของ 3G นะครับแต่ 4G ของ
ครับมันเป็นสิทธิ์ของคน
True นี่ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ คือผมก็งงนะจริงๆแล้ว 4G เกี่ยวไหม
อันนี้ต้องศึกษานะครับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนนะครับ
โอ้ยอย่าเรียกว่าคนที่ใช้ดีกว่า ใช้กับทุกคน
ใช้กับทุกคนตอนนี้เปอร์เซ็นต์ใช้สมาร์ทโฟนเยอะมาก
ครับ
นะครับก็ วันนี้ ข่าวก็หมดแต่เพียงเท่านี้เรารีบวันนี้ผมรีบนะครับ
ผมอะไม่รีบแต่คุณและพวกคุณน่ะทีมอะต้องรีบเพราะเดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทัน
นะครับก็ วันนี้วันที่
ครับ
2นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับหรือมะรืนนี้
ครับ
นะครับก็จะมีงาน Computex ไทเปเกิดขึ้นที่
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งในรอบปี
ใช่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 นะครับเกิดขึ้นที่ กรุงไทเป
ครับ
นะครับประเทศเกาหลีใต้
ใช่ครับ
ย้ายไปเมื่อไหร่ ประเทศไต้หวันนั่นเองนะครับทีมงานของเราก็จะขนกองทัพกันไปถ่ายทำภาพยนตร์กันที่โน่น
ครับเป็นชื่อเรื่องว่าซางจองอึม
นะครับ พระเอกนักแสดงนำโดยฉีเฉียงเฉียงนะครับ
ชีเฉียงเฉียง
ฉีตรงๆไม่ได้
ไม่ได้
มันเลอะ
มันเปียก
<laughs> ก็ติดตามกับพวกเราได้นะครับทั้งในส่วนของ OverclockZoneTV
ลองพระลองครับพระลอง
แล้วก็ พระรอง
เยี่ยวเฉียวหัว
ตัวโกงชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไร
ซิมากุเตะ
เพื่อนตัวโกงครับ
ชื่ออะไรนะ
นึกไม่ออก
อย่าให้เจอนะซิมากุเตะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จะเอาให้คว่ำเลย
เซมากุเตะ
เอาชัดๆนะครับก็อย่าลืมติดตามข่าวสารได้นะครับเราจะอัปเดตทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในงานอะไรเปิดตัวเราจะไปถ่าย
เซมากุเตะ ทุกวันครับ
นะครับอะไรที่มันเป็น rare item เราจะเขียนบทความ
ครับ
มีทั้ง OverclockZoneTV แล้วก็มีทั้ง
บทความ
บทความเป็นเนื้อหาให้คุณได้ดูภาพดูทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะดูอันนี้เทคโนโลยีปิดท้าย อันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าใครไม่คนเข้ามาดูเนี่ยถ้าไม่มีอันนี้ลงแดง ต้องบอกได้เลยว่าลงแดงแน่นอนเทคโนโลยีปิดท้าย
อะไรอ่ะ
ไปดูกันเอาเองดีกว่า
เอ้ยผมมีเพื่อนคนเกาหลีคนหนึ่ง
ชื่อ
เสร็จแล้วก็ปอย
<laughs> อะไรนะ
เสร็จแล้วก็ปอย
ฮะ
เสร็จแล้วก็ปล่อย
อ๋อเขาเป็นเพื่อนกับเอาคุณซาซิมะ
อะไรนะ เอาชัด
เอาข้าวสารเสกมาโอ้ยน้ำลายฟูมไป
ๆอ๋อ
เปียกท่วมไปหมด
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่จบ
โอ้ยพอเหอะผมว่า นะครับวันนี้เราก็ฝากแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า
ครับ
นะครับอย่าลืมติดตามข่าวสารใหม่ๆของเราแล้วก็เดือนนี้เนี่ยแน่นอนว่าจะมีอะไรเปิดตัว คุณไอรู้ดีเลย
แค่อาทิตย์หลังจากเนี้ย
อืม
พรุ่งนี้เป็นต้นไปวันจันทร์เป็นต้นไปเนี่ยคุณก็ได้พบกับ
อืมอืม
นวัตกรรมหรือว่า
อืม
อุปกรณ์ IT ที่จะออกใหม่ๆ
อืม
ในภายในงาน Computex เนี่ย
อืม
อย่างเพียบเลย
ใช่
เยอะจริงๆครับ
ใช่ใช่
เราส่งทีมงานกันไปเราขนกันไปเนี่ย
ใช่
แทบได้ว่าอยู่ทุกที่ทุกอาคารเลยครับ
ครับ
อาคารละ1คน2คน
ทุกเราไปเป็นรปภหรืออะไรยังไง
ไปเป็นอะไรวะ มีแน่นอนมีแน่นอนครับเราเก็บอะไรดีๆมาที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้รับชมกัน
ครับผม ครับแล้วก็หลังจากงานก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับเรามีต่อด้วยนะครับอะไร8787ไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็อย่าลืมมาติดตามพวกเรานะครับ
มีต่อครับ
ก็วันนี้ฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้วันที่2
ครับ
มีอะไรไม่รู้เปิดตัวนะครับก็รอดูที่หน้าเว็บเรา
ครับผม
นะครับวันนี้ผมและคุณไอซ์ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมต้อง
อะไร 87นะ
ใบ้หวย
อ๋อ
ไปดูกันไปดูกัน
ไม่อะไรหวยออกไปเมื่อวาน
หวยงวดวันที่16ไง
อ๋อหวยกลางเดือน
มีอีกไหม
ไม่มีละ
ไม่มีนะ เสร็จแล้วก็ไป
เสร็จแล้วก็ไป
อะไรนะ
เสร็จแล้วก็ไป อาคาซาไซมา
พอ วันนี้ผมสองคนขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสร็จแล้วก็ไป
เสร็จแล้วก็ปิด
เซมากุเตะ
เสร็จแล้วก็ปิด
ไปเนี่ย